ตาลเดี่ยวนี่คือเป็นทีมในส่วนของตำบลหรือว่าอำเภอครับในสระบุรี
ตาลเดี่ยว FC เนี่ยเราใช้ผู้เล่นจาก ในพื้นที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีทั้งหมดเลยครับ
เป็นไงครับผลงานของตาลเดี่ยวครับ
ก็ถือว่าน้องๆก็ตั้งใจ ทำได้ดีครับ ก็ผลการแข่งขัน ก็ ชนะ1นัด เสมอ1นัดแล้วก็แพ้1นัดครับ
โอ้ครบถ้วนเลยนะฮะ
ครบถ้วนครับ
ทีนี้เห็นว่ามีประเด็นทางโซเชียลว่าตาลเดี่ยวมีการยื่นฟ้องคือประเด็นมันเกิดจากอะไรครับผู้ใหญ่
ไม่เพียงพอ อ๋อประเด็นเนี่ยเกิดจาก การที่สโมสรกรุงเทพธนบุรี FC ครับคู่แข่งขันในนัดแรก ส่งผู้เล่นที่ไม่ได้มีรายชื่อในตัวจริงตัวสำรองในใบประกบคู่เนี่ยลงทำการแข่งขัน ซึ่งทางผมในฐานะผู้จัดการทีมก็ได้ยื่นประท้วงตามสิทธิ์ตามระเบียบของ สมาคม ผมก็ได้ยื่นไปที่บริษัทไทยลีก จำกัดนะครับซึ่ง ทางคณะกรรมการวินัยพิจารณาวินัยและมารยาทของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้ พิจารณาครับ ตัดสินให้การประท้วงเนี่ยเป็นผล ก็ทำให้เราเนี่ยกลับมาชนะ 2-0 ครับ
อ๋อก็คือมีการประท้วงแต่ว่าในที่สุดตาลเดี่ยวคะแนนก็ไม่พอก็ตกรอบไปใช่ไหมฮะ
ไม่เพียงพอครับ
ไม่เพียงพอ นะ
ครับผม
นั่นเป็นอีกหนึ่งทีมแต่ว่าทีมที่เข้ารอบแต่นี่ที่เราจะคุยกันนะประเด็นหลักๆก็คือสระบุรี ซิตี้
ครับผมสระบุรีซิตี้ครับ
นะ ผลงานเป็นไงครับเอารอบแรกก่อนครับสระบุรี ซิตี้เนี่ย
สระบุรีซิตี้ปีนี้เราก็ยังใช้ผู้เล่นซึ่งเป็นชุดเดิมจากครั้งที่แล้วนะครับโดยมีโค้ชนุ ณัฐพงษ์เทพมณียังเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนเช่นเดิมนะครับ ผลงานในรอบแรกเนี่ยนัดแรกเราพบกับเมืองกรุง FC เรา ชนะ 2-0
โอ้
นัดที่2เราพบกับ ทีม APD United นะครับเราก็ชนะ 5-1 ซึ่ง ก็ผลการแข่งขันก็
5-1เลย
ครับ <laughs> ออกมา ค่อนข้างน่าพอใจครับ
ก็เป็นที่หนึ่งในสายใช่ไหม
เป็นที่หนึ่งในสายครับ
เข้าไปเล่นในรอบถัดไป
ใช่ครับเข้าไปเล่นรอบถัดไปในวัน ที่ 14 พฤษภาคมครับ พบกับทีมปากช่อง SCK ครับทีมดังทีมดีจากจังหวัดนครราชสีมาครับ
คือทีมนี้เคยปะทะแข่งกันไหมครับผู้ใหญ่
ยังครับยังไม่เคยครับ
ตอนนี้ในจอเราเนี่ยจะมีภาพเป็น กราฟนะครับการประกบคู่คือโซนตะวันตก ตอนบนก็คือก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมที่เป็นกลุ่มของทางซีกเราแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งทางตะวันตกตอนล่างก็จะมีกลุ่มหนึ่งอีกซีกหนึ่งที่จะเอาผู้ชนะ สุดท้ายเลยมาเจอกันถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ
ดูตารางการประกบคู่ก็คือโคกกระท้อนซิตี้เนี่ยนะฮะเจอ ไม่เจอสิเขาเข้าไปรอแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเข้าไปรอพบผู้ชนะระหว่างสระบุรีซิตี้กับ ปากช่อง SCK ครับ
ก็คือของผู้ใหญ่นั่นแหละสระบุรีซิตี้กับปากช่อง
ใช่ครับ ครับ
นะฮะแล้วอีกคู่หนึ่งก็คือลพบุรีซิตี้กับโคกสำโรง
ครับใช่ครับ
ในนี่คือในซีกเราคือตะวันตกตอนบน
ใช่ครับตะวันตกตอนบน
ในกลุ่มเนี้ยในกลุ่มของตะวันตกนี่เขาเอากี่ทีมครับผู้ใหญ่
ทีมเดียวครับต้องเอาทีมตอนบนแชมป์ตอนบนไปชิงกับแชมป์ตอนล่างเพื่อเอาหนึ่งทีมขึ้นชั้นไปเล่นไทยลีก3ครับ
โอ้โห แม่ดูเดือดน่าดูเลย
ครับผม
ไอในกลุ่มเราเนี่ยผมดูตารางการประกบคู่เนี่ยก็เรียกว่ายังเข้มข้นอยู่แต่ว่าความเข้มข้นมากสุดคือ ตะวันตกตอนล่างที่เขาประกบคู่แล้วกว่าจะมาถึงตรงนี้คือของผู้ใหญ่เนี่ย ก็ไปเสียเปรียบทางโคกกระท้อนหน่อยหนึ่งเพราะว่าเราต้องไปเจอปากช่องถูกต้องไหม
ครับผม
อืม
โคกระท้อนเนี่ยต้องโคกระท้อนซิตี้ต้องยกให้เป็นทีมเต็งเลยครับเพราะว่ารวมผู้เล่นฝีเท้าดีไว้
แต่
มากมายครับ
อืม
แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็ลพบุรีซิตี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น เจ้าถิ่นเลยครับเล่นดีเล่นดีเลยครับ บุรีซิตี้
ก็คือของเราเนี่ยเจอปากช่อง SCK วันที่14กี่โมงสนามไหนครับผู้ใหญ่
14 พฤษภาคมเวลาบ่ายโมงครับสนามใจฟ้าอะคาเดมี่ครับจังหวัดลพบุรีครับ
โอเคถ้าเราชนะเนี่ยเราก็ไปเจอโคกกระท้อนถูกต้องไหม
ใช่ครับ ต้องครับ
ในเกมนี้ผู้ใหญ่คิดว่าไงการเจอปากช่องเนี่ย
เจอปากช่องเนี่ย SCK เป็นทีมดีเลยครับ ระบบดีจากจังหวัดนครราชสีมาครับ เราคงมองไปทีละเกมทีละนัดเน้นไปทีละนัด
อืม
คงตอนนี้สมาธิ มุ่งไปที่ แมตช์ที่จะเจอกับปากช่อง SCK ก่อนครับ
อืม
ทำให้ดีที่สุดครับเพื่อชัยชนะ
ใน หน้าจอของเรามีรูปกลุ่มผู้บริหารที่ยืนอยู่ประมาณ6คน เสื้อดำเนี่ยผู้ใหญ่อัดแน่นอนละซ้ายมือ
ครับผม
นะครับ ใครเป็นโค้ชครับผู้ใหญ่
โค้ชนุครับ ณัฐพงษ์เทพมณีครับ ผมใส่เสื้อลายใส่แว่น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคนที่ใส่เสื้อลายใส่แว่น มีไหมในเนี้ย ปึ๊บ เสื้อลายไม่มีในนี้ไม่มีเสื้อลายเลย นะฮะไม่เป็นไร
ครับผม
หน้าจอของเราเป็นรูปที่ทางด้านผู้ใหญ่อาจส่งมานะครับเป็นนักเตะกำลังต่อสู้กันอยู่นะครับ อ่ะทีนี้
ครับ
จะพูดถึงศักยภาพของนักเตะของเราครับผู้ใหญ่เราคือเตรียมกันมานาน มากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีตัวดังๆตัวทีเด็ดในทีมอย่างไรบ้างครับ
ก็ ของเราก็เป็นนักบอลที่ส่วนใหญ่เป็นนักบอลเดินสายครับ ก็เกาะกลุ่มกันมา พอสมควรเล่นด้วยกันมา ตั้งแต่ครั้งที่แล้วเราก็ยังใช้ชุดนี้ต่อเนื่องมาจนถึงครั้งนี้นะครับสำหรับ TA
อืม
ผู้เล่นตัวหลักของเราก็มีกัปตันทีมนะครับธรรมนูญเทพมณีนะครับ
อืม
ผู้เล่นหมายเลข22แล้วก็ ปอนะครับเบอร์10ธำรงเริงจิตนุกูลนะครับ แล้วก็ปีนี้เราได้หมายเลข8นะครับบุญเสริมผู้รัฐเข้ามาช่วยในแดนกลางครับ
อืม อ๋อบุญเสริมผู้รัฐอดีตไอ้ที่เคยเล่นอยุธยานะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่ครับผู้ใหญ่
บุญเสริมตอนนี้ อยู่ประมาณ30กว่าครับ
ก็ยังพอได้อยู่เนาะ
พอได้ครับพอได้ครับ
บุญเสริมผู้รัฐโอ้โหไม่ธรรมดานะครับนี่ก็ยัง เรียกว่ายังเตะฟุตบอลอยู่นะครับบุญเสริมผู้รัฐ
ครับ
เออ กองเชียร์เนี่ยตามภาพเนี่ยกองเชียร์ถือว่า พอสมควรเลย นะ
ก็เป็น แฟนคลับ เป็นแฟนคลับที่อยู่ในจังหวัดสระบุรีครับอำเภอแก่งคอย แล้วก็ในจังหวัดสระบุรี ที่เชียร์ตั้งแต่ครั้งที่แล้วครับ
อืม คือเขาให้ความหวังอย่างไรบ้างครับผู้ใหญ่ในทีมสระบุรี ซิตี้ครั้งนี้ครับหมายถึงว่าจะ คือตัวกองเชียร์นะที่เขาต้องการนะคือมันอาจจะแตกต่างจากผู้ใหญ่ที่พูดมาเมื่อสักครู่ที่บอกว่าไปทีละนัด ภาพของกองเชียร์เขามองไงมองว่าทีมเราเนี่ยต้องไปอยู่ระดับไทยลีก3เลยหรือไม่
ครับ เขาถ้าได้เชียร์แล้วเนี่ยเท่าที่คุยเขาก็เชียร์เขาก็อยากให้ขึ้นไปอยู่ไทยลีก3แต่เราก็ต้องยอมรับว่า แต่ละทีมเนี่ยก็เตรียมทีมมาดี
อืม
ถ้าเราจะอยากขึ้น ชั้นให้ได้เราก็จำเป็นจะต้องชนะทีมอย่างโคกกระท้อนซิตี้ลพบุรีซิตี้นนทบุรีซิตี้ให้ได้
อืม
เราถึงจะผ่านขึ้นชั้นไปเล่นไทยลีก3ได้ครับ ท้ายสุดกองเชียร์เขาอยากให้เราเล่นให้สนุก
อืม อืม
เล่นให้สนุก ไว้ก่อนครับ
ในเกมการแข่งขันแน่นอนแหละครับคือกองเชียร์กับผู้บริหารนี่อาจจะแตกต่างนะอาจารย์นะ
ครับ
เขาจะมองแตกต่างนิดนึงอย่างผู้ใหญ่อาจจะมองว่าเฮ้ยเราค่อยเก็บทีละคะแนนทีละแต้มทีละเกมถูกต้องไหม แต่ว่าบรรดากองเชียร์เนี่ย
ครับ
คือเขาอาจจะมองไปเลยว่าโอ้โหเราจะต้องไปหนูนไปเข้าชิงเลยนะครับแต่ว่าจริงๆมันจะมอง คนละแนวนิดนึง
ครับ ครับ
อ่า คือในกลุ่มเนี้ยก็แน่นอนละต้องเอาทีมแชมป์ของแต่ละโซนใช่ไหมล่างกับบนมาชนกันใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
มองใครครับถ้าบอกว่าเป็นโคกกระท้อนซิตี้และอีกหนึ่งทีม ในกลุ่มนู้น
ในกลุ่มนู้นเนี่ย ตอนนี้ผมต้องยกให้นนทบุรีซิตี้ครับซึ่ง เอาชนะทั้งทัพหลวง ยูไนเต็ดและก็ KU กำแพงแสนมาได้ ซึ่งถือว่าเป็นทีมเต็งทั้งสองทีมเลย
ในกลุ่มนู้นนะฮะที่จะเตะวันที่14เนี่ยก็มองว่าจะเป็นสมุทรสงครามซิตี้เจอกับ KT ยูไนเต็ดชะอำท่ายางเนี่ยประกบคู่เจอกับกาญจนบุรีซิตี้ฟีฟ่ากำแพงแสนเจอนนทบุรีซิตี้ที่ผู้ใหญ่อาจว่ามานะและอีกหนึ่งคู่หนองแคโปลิสเนี่ยก็สระบุรีเจอกับวัดโบสถ์
ครับ
วัดโบสถ์เนี่ยเป็นของ
ครับ
จังหวัดกาญใช่ไหมผู้ใหญ่
อืม ไม่แน่ใจครับใช่ครับ
ไม่แน่ใจ นะไม่แน่ใจนะเอาเป็นว่าที่ผู้ใหญ่มองเกรงกันไว้ก็น่าจะเป็นนนทบุรีซิตี้ที่ มีโอกาสจะเข้าเป็นผู้ชิงของกลุ่มนี้ นะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้มาดูในโซนของผู้ใหญ่อัด ลพบุรีซิตี้เนี่ยกับโคกสำโรงเนี่ยจริงๆจังหวัดลพบุรีเขาก็มาทั้งหมด5ทีมนะไทยแลนด์เมเจอร์ลีกนะครับตอนนี้หลุดมา 2ทีมคู่นี้มองยังไง
ครับ ครับผม คู่เนี้ยดีทั้งคู่ครับเพราะโคกสำโรงเนี่ยก็เจอกับตาลเดี่ยวมาในรอบแรก ก็เล่นได้ดีครับ เป็นทีมที่มีสปิริตดี ส่วนลพบุรีซิตี้เนี่ยต้องถือว่าโค่นทีมเต็งอย่างลพบุรียูไนเต็ดมาได้ ไม่ธรรมดาครับ นักเตะมีสภาพร่างกายที่ดีครับ
ก็คือถ้า
และเป็นเล่นในบ้านด้วย
อ๋อในบ้านด้วยใช่ไหมลพบุรีที่เล่นสนามใจฟ้าอะคาเดมี่เนาะ
ใช่ครับ
เมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ต่อสายคุยกับดร.สุจินต์ สว่างศรี นะฮะ
ครับ
ซึ่งเผอิญก็เป็นเรื่องบังเอิญกับผู้ใหญ่เนื่องจากว่าท่านดร.เนี่ย เป็น นายกสมาคม นะฮะทางด้าน วอลเลย์บอลคนพิการไทย
ครับ
ประเภทนั่ง
ครับ
ก็เลยได้คุยกับท่านท่านก็บอกว่าผมเนี่ยดูแลที่สนามใจฟ้าอะคาเดมี่อยู่
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นเรื่องเดียวกันคงจะได้ไปเยือนเหมือนกันอ่ะในส่วนของลพบุรีกับโคกสำโรงเนี่ยถ้าชนะ
ครับ
ก็จะต้องไปรอแล้วในขณะผู้ใหญ่เจอกับปากช่อง ยังไม่เจอคู่นี้นะยังไม่เจอลพบุรีกับโคกสำโรงนะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าทางด้านผู้ใหญ่จะต้องไปเจอโคกกระท้อนก่อนถูกต้องไหมถ้าชนะในเกมนี้
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
มัน มัน ภาษาบ้านผมมันเหลือใจจริงๆนะ
<laughs> ครับ
โอ้โหกว่าผู้ใหญ่จะไปถึงตรงปากทางที่จะเจอกับไอ้แชมป์ฝั่งนู้นเนี่ยมันโอ้โหผมว่ามัน
เรา
แม่มันเหนื่อยถ้าไปถึงตรงนั้นได้นะถ้าเป็นแชมป์เป็นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็โอ้โหสุดยอดนะ
ครับสุดยอดครับ
สุดยอดมากๆเลยครับเนี่ยคือนักเตะ ทีมใดทีมหนึ่งถ้าเกิดไปถึงตรงนั้นนะมันเส้นทางมันลำบากมากต้องบอกเลยนะมันขลุกขระไปหมดเลยนะฮะต้องฝ่าฟันจริงๆนะฮะทีนี้
ครับ ครับ
ในส่วนของการจัดการบริหารของผู้ใหญ่เนี่ยเรามีเงินอัดฉีดเรามีโบนัสเรามีอะไรให้เป็นนักเตะที่เป็นกำลังใจบ้างครับผู้ใหญ่
ตรงนี้เราก็ เรื่องโบนัสเรื่องเงินอัดฉีดเนี่ยเราก็ไม่ได้มีมากมายคือ เราดูแลกัน ทุกนัดนะครับดูแลกัน แล้วก็คงถ้าทำสำเร็จก็ ต้องมีรางวัลให้กับ นักเตะและสตาฟแน่นอนอยู่แล้วครับ
อืม คือบ้านผมบอกข้าวหม้อแกงหม้อ
ครับ <laughs>
ประมาณนั้นนะ
ครับผมเราไม่ใช่ทีมที่มีเงินทุนอะไรมากมายครับ
เอานะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าขึ้นไปอยู่ในระดับไทยลีก3ก็ค่อยว่ากันนะครับตอนนี้คือ เอาตรงๆว่าทีมเราราคามันยังไม่อัพนะพี่หยานะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามองอนาคตหน่อย นะครับในสระบุรีตอนนี้มันมีอยู่หนึ่งทีมที่อยู่ระดับไทยลีก3นะครับและแน่นอนมันผมว่ามันอาจจะอยู่ฝั่งลพบุรีอีกหนึ่งทีมก็ได้ผู้ใหญ่
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะมันอาจจะเป็นโคกกระท้อนหรืออาจจะเป็นสระบุรียูไนเต็ดก็ได้นะครับเรามองภาพที่มันสวยงามอะนะ
ครับ
ณตรงนั้นนะบรรยากาศของกองเชียร์ที่สระบุรีเนี่ยก็จะกลับมาคึกคักในแวดวงฟุตบอลอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ผู้ใหญ่มองยังไง
ผมว่า สระบุรีเนี่ย จะเรียกว่าเมืองฟุตบอลก็ว่าได้เพราะว่า แฟนบอลเยอะมากคนสนใจกีฬาฟุตบอลเยอะมากครับ
อืม อืม
ถ้ายิ่งมีทีมให้เชียร์ อีกหนึ่งทีมเนี่ย ผมว่าสร้างความตื่นตัวให้กับ วงการฟุตบอลจังหวัดสระบุรี และเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนให้หันมาเล่นกีฬา กันมากขึ้นครับ
มันจะเป็นแรงกระตุ้นนะ
ครับ
ฝั่งนู้นจะเป็นหนองแคโปลิสก็คือสระบุรีถูกไหมครับ
ใช่ครับ
มาฝั่งนี้ก็โคกกระท้อนซิตี้กับสระบุรีซิตี้ก็เป็นของสระบุรี
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็มี3ทีมอยู่ในรอบตัดเชือกนะ
ครับผม
โอ้โหก็นี่ก็เป็น เรื่องราวของฟุตบอลสระบุรีนะครับก็ผู้ใหญ่อัดนี่ก็ทำควบคู่มา2ทีมนะครับอยู่ในแวดวงฟุตบอลรากหญ้ามาหลายปีเหมือนกันนะครับถ้าประสบความสำเร็จเนี่ยวันนี้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ย นะครับก็ต้องบอกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเด็กๆนะครับแม้ว่านักเตะเนี่ยครับจะเป็นกลุ่มเดินสายนะครับอ่ะก็ขอบคุณผู้ใหญ่อัดนะครับก็โอกาสนี้ก็อวยพรนะครับให้แมตช์ วันที่14นะ
ครับ
นะครับเตะกับทางด้านปากช่องเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเกมสนุกนะครับเดี๋ยวเราจะรอฟังผลฟังข่าวนะครับถ้ามีโอกาสถ้าชนะเราจะได้คุยอีกสักหนึ่งรอบ คือรอบต่อไปก็เป็นรอบที่ต้องเจอกับ
ครับ
ทีมเต็งจ๋าใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ขอบคุณครับผู้ใหญ่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ชวลิตยำดอนครับขอบคุณทางรายการด้วยครับขอบคุณทางรายการด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ